ครับมาเรียนรู้การใช้กรณีศึกษาประกอบการเรียนครับ จุดประสงค์ของกรณีศึกษาก็คือเพื่อให้ผู้เรียนสามารถที่จะ เชื่อมโยงเนื้อหาที่ได้เรียนรู้ไปนะครับผ่านการวิเคราะห์กรณีศึกษา และเกิด การนำมาใช้ด้วยตัวเราเองครับ อย่างกรณีศึกษานี้เป็นหมวดของการศึกษาเชิงวิเคราะห์ส่วนประกอบ เป็นเรื่องของ analytical thinking เป็นการคิดเชิงวิเคราะห์ครับ เพราะการคิดเชิงวิเคราะห์เป็นเรื่องของการแยกแยะนะครับองค์ประกอบต่างๆของส่วนต่างๆที่เป็นรูปนะครับอาจจะเป็นประโยคเรื่องราวหรือสิ่งของก็แล้วแต่นะครับ การแยกออกมาเพื่ออะไรครับเพื่อจะทำให้เห็นภาพของตัวเองครับ อย่างรูปนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นก็เป็นรูปของแชมพูทั่วๆไปครับ นะครับ เพียงแค่ว่าหากผู้เรียนได้เรียนเรื่องของการคิดเชิงวิเคราะห์แล้ว เขาเข้าใจว่า หากจะ แยกแยะสิ่งต่างๆออกมานั้น จะเกิดประโยชน์อะไรครับเพราะว่าการคิดเชิงวิเคราะห์หากเราไม่แยกแยะเราก็จะไม่เห็นองค์ประกอบทั้งหมด โดยรายละเอียดครับ การเห็นหนึ่งชิ้นจริงๆแล้วมันประกอบไปด้วยส่วนย่อยๆหลายอย่าง เหมือนเช่นปัญหาเหมือนกันครับ การคิดเชิงวิเคราะห์มาใช้กับปัญหาตรงที่ แยกสาเหตุย่อยๆออกมาครับ อาจจะใช้ตัว Fishbone ที่เป็น Man Machine Material Method เห็นไหมครับ หนึ่งปัญหาแยกออกมาเป็นสี่หมวดและก็ลงรายละเอียดในแต่ละหมวดยังสามารถ Man ยังสามารถเรื่องของทักษะนะครับเรื่องของจำนวนเรื่องของคุณภาพนะครับยังลงย่อยไปได้อีกครับเป็นก้างปลาเล็กครับ งั้น การคิดเชิงวิเคราะห์เป็น concept ในเรื่องของการแยกแยะองค์ประกอบนะครับและก็มองเห็นพร้อมกับนำมาใช้เพื่อจัดการและก็แก้ทีละจุดครับ จากรูปนี้กรณีศึกษานี้ผู้เรียนได้เห็นรูปภาพแล้วก็ฝึกครับว่ารูปภาพประกอบด้วยอะไรบ้างครับตรงนี้จะสนุกครับผู้เรียนจะเกิดความสนุก ประกอบไปด้วย ฉลาก ตัวแพคเกจจิ้งนะครับตัวน้ำยา นะครับหรือน้ำแชมพูบางคนเจาะลึกไปนะครับที่มาของพลาสติกอย่างเงี้ยครับสนุกมากครับความหมายคือยิ่งแยกย่อยมากเท่าไหร่ ก็เท่ากับใช้การคิดเชิงวิเคราะห์ได้มากขึ้นเท่านั้นครับ งั้นวิเคราะห์แยกแยะองค์ประกอบต่างๆให้ชัดเจนครับงั้น พอแยกแยะออกมานะครับบางคนลงไปลึกนะครับเกิดความสนุกในกลุ่มของเขา งั้นตัวนี้นะครับก็จะทำให้ผู้เรียนสามารถที่จะ เข้าใจคำว่าการคิดเชิงวิเคราะห์ในเชิงของกรณีศึกษาที่ตัวเองได้ลองลงมือปฏิบัติเองครับ คำตอบไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญเรื่องของถูกผิดครับ แต่คำตอบจะทำให้ผู้เรียนได้สนุกกับการใช้เนื้อหาที่ได้เรียนรู้ไปนะครับ แบบไม่ได้เข้าใจเชิงลึกเข้าใจที่ความหมายของ ที่สอนนะครับแต่ว่าพอมาทำการศึกษาปุ๊บจะเริ่มเข้าใจเชิงลึกครับ พอเข้าใจเชิงลึกมากขึ้นก็สามารถอธิบายถึงการวิเคราะห์ครั้งนี้ได้ว่า step ของการวิเคราะห์เป็นยังไงครับ แน่นอนครับการคิดเชิงวิเคราะห์มีขั้นตอนนะครับระบุปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับวิเคราะห์สาเหตุที่มันเกิดขึ้นนะครับแยกแยะประเด็นที่สำคัญหยิบเรื่องที่สำคัญขึ้นมาดำเนินการต่อและหรืออาจจะใช้ทฤษฎี แปดสิบ ยี่สิบ คือแก้ปัญหาบางอย่างที่ให้ผลกระทบมากที่สุด ทฤษฎีเครื่องไม้เครื่องมือที่ผู้เรียนได้เรียนไปจะถูกนำมาใช้กับการใช้กรณีศึกษาครั้งนี้ครับ เท่ากับอะไรครับเท่ากับผู้เรียนได้ทบทวนความรู้เนื้อหาประสบการณ์ของตัวเอง ผ่านการวิเคราะห์กรณีศึกษา แล้วนำเสนอซึ่งกันและกัน ตรงจุดนี้นะครับก็จะทำให้ผู้เรียนในคลาสได้เรียนรู้ จากเคสของกลุ่มอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันเพราะแต่ละกลุ่มก็จะได้เคสที่ไม่เหมือนกัน ตัวอย่างนี้เป็นแค่รูปภาพหนึ่งแยกออกมาได้อะไรบ้าง ผู้เรียนก็สามารถที่จะเชื่อมโยงและ wrap up ว่า หากไปเจอปัญหาจริงๆแล้วอย่าเหมารวมครับอย่าเพิ่งรีบสรุปว่ามันเป็นปัญหาเพราะเรื่องนี้อย่างเดียว ลองแยกแยะออกมานิดนึงสิครับว่า อะไรเป็นสาเหตุบ้างองค์ประกอบของปัญหานี้มีที่มากับอะไรได้บ้างนะครับพอแยกปัจจัยแยกองค์ประกอบแยกประเด็นได้การแก้ปัญหาจะง่ายขึ้น แล้วชัดเจนขึ้นครับ หยิบบางสาเหตุมาแก้ปัญหาทั้งหมดเกือบจะสำเร็จเรียบร้อยแล้วเท่ากับเราลงทุนในการแก้ปัญหาที่น้อยลงครับโดยผ่านการใช้การคิดเชิงวิเคราะห์ ผู้เรียนก็จะเกิดความเข้าใจว่าอ๋อจริงๆที่ผ่านมาเขาเจอปัญหาเขาแก้ปัญหาแต่ปัญหาไม่จบสิ้นเพราะสาเหตุของปัญหาไม่ได้ถูกวิเคราะห์อย่างชัดเจน แต่หากแยกแยะประเด็นได้ชัด ก็จะทำให้การแก้ปัญหาง่ายขึ้นและก็ ปัญหานั้นจะหมดไปอย่างยั่งยืนผู้เรียนก็จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับสถานการณ์จริงของตัวเองครับ ครั้งต่อไปพอเจอปัญหาผู้เรียนจะไม่รีบจัดการครับแต่จะใช้กระบวนการคิดเชิงวิเคราะห์มาแยกแยะมาสร้างสเต็ปของการคิดและเลือกประเด็นที่ใช้ประโยชน์ได้หรือมีความสำคัญกับเรื่องนั้นๆได้ด้วยตัวเขาเองก็เท่ากับเขานำสิ่งที่ได้เรียนรู้ประยุกต์ใช้กับกรณีศึกษาและเชื่อมโยงไปกับสถานการณ์จริงการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นแน่นอนครับ